สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานนะคะ มีการปรับทั้งหมดถึง หก ครั้งนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ ราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกสิบ บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ ในส่วนของ spot gold นะคะ spot gold ก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งเก้าสองหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ มีการปรับลดลงเล็กน้อยนะคะ และในส่วนของทองคำโลกก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์จุดสี่ห้าสอง ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าหนึ่งหก นะคะ ลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูในส่วนของราคาทองออสสิริสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกริ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ